รู้จักหวานใจคนใหม่ต้นอาชอดีตคนรักแต้วเป็นถึงนักข่าวโปรไฟล์ดีไม่แพ้นางเอกหลังจากที่ครองโสดมานานถึง 2 ปีในที่สุดหนุ่มต้นอาชอดีตแฟนหนุ่มของแต้วณฐพรก็ได้เปิดตัวหวานใจสาวคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือสาวเซนเมจากาสุพิษยางกูลพิธีกรมากฝีมือและผู้ประกาศข่าวช่อง 3 นั่นเองจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพคู่ออกงานด้วยกันในคืนปีใหม่พร้อมหน้าครอบครัวหนุ่มต้นทำหลายคนต่างลุ้นสถานะจนกระทั่งล่าสุดทั้งคู่เปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วสำหรับเซนเมจากาสุพิษยางกูลนั้นเป็นผู้ประกาศข่าวที่มีหน้าตาสวยหวานวางตัวดีเรียบร้อยดังกุลสตรีเป็นผู้ประกาศข่าวหลักของช่อง 3 ในรายการเรื่องเล่าหน้าหนึ่งกับเรื่องเด่นเย็นนี้เสาร์อาทิตย์นอกจากนี้ยังรับหน้าที่เป็นดีเจอยู่ที่คลื่นเฟล็ก 104.5 ที่เดียวกับหนุ่มต้นอีกด้วยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลุ้นและเชียร์กันมานานว่าใช่สถานะคนรักหรือเปล่าสำหรับต้นอาชกับเซนเมจากาพิธีกรข่าวและดีเจสาวสวยคนเก่งเพราะมีภาพคู่โมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นกันบ่อยๆอย่างล่าสุดเมื่อวันปีใหม่ต้นและเซนก็เคียงข้างกันเขาดาวฉลองปีใหม่กันอย่างสุขสันต์พร้อมหน้ากันสองครอบครัวเรียกว่าสนิทกันขนาดนี้ต้องเป็นคนพิเศษของกันและกันแน่นอนภาพวันนั้นเพื่อนๆก็ร่วมเชียร์และแซวกันหนักมากล่าสุดต้นอาชได้ลงภาพคู่กับเซนเมสกาท่ามกลางหิมะสุดโรแมนติกที่ญี่ปุ่นระหว่างจับมือกันไปเล่นสกีซึ่งต้นมาพร้อมกับแคปชั่นว่า The snow forecast for Niseko Grand Hirafu is a heavy fall of snow heavy during the night temperature will be below freezing จากนั้นเซนเมจกาก็ได้เข้ามาตอบกลับอย่างหวานๆว่าไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะไว้ไปด้วยกันใหม่นะเรียกว่าเป็นการเปิดตัวในสถานะคนรู้ใจได้อย่างหวานจริงๆเพื่อนๆหลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาแซวและร่วมยินดีกันยกใหญ่อาทิผู้กองไอซ์หรือไอพิชยพงษ์เพื่อนสนิทก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่าเปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการและแฟนๆที่ติดตามคู่นี้มานานก็ได้เข้ามาบอกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมเย่เย่เย่ลุ้นอยู่นานเลยในที่สุดไม้พายก็ไม่หักมีความสุขมากๆนะคะทั้งคู่และจากภาพนี้อดีตคนรักแต้วณฐพรยังได้เข้ามากดไลค์ร่วมยินดีด้วยเลยเป็นมิตรภาพที่สวยงาม